V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี All New Corolla Altis S Sport
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi กับสัปดาห์สุดท้ายของรอบ Blind Audition วันนี้เรามีเรื่องราวความพิเศษจากโค้ชก้อง และสองสาวสุดน่ารักมาฝากกันครับ เริ่มต้นกันที่โค้ชหนุ่มสุดหล่อกระชากใจสาวน้อยสาวใหญ่อย่างพี่ก้อง กับความรู้สึกพิเศษในรอบ Blind Audition ครับ
ซีซั่นนี้ที่ผมผมว่ามีความสนุกขึ้นมาหลายอย่างนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย อาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีของไม่ใช่ตัวเทพอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นภาพวาดที่ค่อนข้างจะ ไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะ มันก็เป็นเป็นเหมือนกับช่องว่างที่ทำให้โค้ชมาเติมเต็ม มา build up ในส่วนนู้นส่วนนี้ได้เยอะอะไรเงี้ยเสียดายมากๆเลยคือ คุณ จอห์นนิเฟอร์
Never knowing my right foot from my left.
ผมขอพูดสั้นๆอีกคำได้ไหมครับ
ค่ะ
ผมว่าคุณจอห์นนิเฟอร์เนี่ย เหมาะกับรายการ The Voice มาก เพราะในความรู้สึกผมนะ คุณเนี่ยคือเสียงจริงตัวจริง ในความรู้สึกผมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าเขาเป็นนักร้องที่แบบว่า โอ้โห คนนี้แหละแบบ เรียกว่าถ้าพูดตรงๆเลยเอากันเฉพาะเสียงนะ ผมว่าคนนี้ไม่ไม่แพ้ใครนะ เรียกว่า เอากันเสียงอย่างเดียวเนี่ย คนนี้นี่ เป็น ผู้แข่งขันที่น่ากลัวมากคนหนึ่ง เป็นคนที่มีเสียงร้องที่แบบว่า ฟังแล้วมัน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 น่าฟังอ่ะ มันมีเสน่ห์มันมีพลังมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในเสียงเขา รู้สึกเสียดายมากที่ที่ ไม่ได้คุณจอห์นนิเฟอร์มาอยู่ในมือ ครับ ผมกดคนแรกนะ
อันนี้แชมป์ปีที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แชมป์ปีที่สอง
ครับ
อยากให้เป็นแชมป์ปีที่สามแล้วกันค่ะ
อยู่เขาเหรอ
ที่กดพร้อม ๆ กันนี่น่าจะมีสแตมป์นะถ้าจำไม่ผิด แบบว่าเหมือน taste มันเหมือนกันละมั้ง คือจะกดไล่ๆกันเลยอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสแตมกดปุ๊บผมก็กดหรือไม่ผมกดปุ๊บก็สแตมก็กดเหมือนเหมือนว่าเราจะเห็น อะไรในบางอย่างของของเสียงที่เราได้ยินแล้วก็แล้วเราชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน โจ้กับคิมนี่เขาจะใช้เวลาพิจารณานานหน่อย ไอเรานี่ลุยเลย ถ้าถูกใจนี่แตะเลย
ฉันไม่ได้หวังอะไรให้รู้มันมีมากกว่า
จะออกไปต
ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าประเภท คุณแม่หนูชอบพี่มากเลย <laughs> เราก็จะบอกโอเคถ้ามาอยู่กับพี่เนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันทั้งครอบครัวเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับคุณแม่คุณพ่อพี่ป้าน้าอาเจกอากง อาหม่า <laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
แม่ชอบพี่ก้องมาก
ได้แล้วได้แล้ว
แม่มาป่ะ
มาครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ก็ดีนะก็มีคนชอบมีทางครอบครัวเขาชอบเขาก็จะผลักดันสนับสนุนให้ให้อยู่กับโค้ชก้องสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ก้องละกัน
โอเคครับ
ถ่ายด้วยกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองสาม